นกมีแต่เสียงดีๆฮะ
พ่อ เท่าใดก็พ่อมื้อเนี่ย
ฮะ
เท่าใดก็มื้อเนี่ย
ไม่ยังมั้นะ
เท่าใดก็มื้อเนี่ย
เจ้าโตสิโตไม่เเก้าโตคุณน่ะ
เก้า
เก้าตัว
เออ
ปา
มีแต่นกเสียงดีๆมีแต่พอใส่ได้เบิดเลยนก
ด มาคักมาเนี่ยไป
ปาน
ขาสั่นขาใหญ่หมดทุกตัว
พี่น้องไปเบิ่ง เนี่ยตัวหนึ่งครับผมใส่กรงไว้แล้วตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ใส่กรงไว้แล้วจักมีหยังบุกันใส่กรงไว้ครับผม พี่พี่น้องครับอยู่นี่หกครับผม อยู่นี่หกครับหนึ่งสองสาม
เลือกเอาโลด
สี่ห้าหกครับผมอยู่ในนี่หก ครับเจ็ด ครับ แปด ปาดเอา
ขนาด
ติดตามคลิปยาวครับพี่น้องครับผม
ขนาดคนละต่อด้วยเนี่ย บอกเขาเนี่ยขนาดคนละต่อด้วยเนี่ย
ฮะ
ขนาดไปสองสองต่อสองต่อแล้วโอ้ย
คนละต่อ
แม่นบ่เออคนละต่อเดี๋ยวมือเนี่ย
ปาดโพดเหลือโพดเหลือโพดแล้วโพดแล้ว
ขนาดต่อเดียวนะเนี่ย